สวัสดีครับ ผม Anan Muku นะครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไป บ้านลูกค้าของผม ซึ่งใช้พื้นไม้เทียมของผมนะครับ เดี๋ยวพร้อมแล้วตามเข้ามาดูเลยครับ เชิญเลยครับ สำหรับบ้านหลังนี้นะครับ ความต้องการของทางลูกค้าก็คือว่าเขาต้องการยกบ้านสูงขึ้นนะครับ เพื่อไม่ให้โดนน้ำท่วมนะครับ แล้วก็ พื้นภายนอกเนี่ยต้องการปูด้วยวัสดุที่เป็นไม้ สวยงามนะครับ ซึ่ง ไม้เทียมของเราก็ได้ตอบโจทย์ลูกค้าอย่างนั้นนะครับ มีความสวยงามคงทนนะครับ แล้วก็เหมาะสมสำหรับบ้านหลังนี้ด้วยครับ เดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วไปดูกันนะครับ ข้างบนเลยเชิญดูข้างบนเลยครับ เชิญครับ บ้านหลังนี้นะครับก็คือว่าพื้นที่ใช้สอยข้างนอกกว่า 70% นะครับติดตั้งด้วยไม้เทียมของเรานะครับ ซึ่งการติดตั้งเนี่ยติดตั้งอยู่บนตรงไม้ โทษนะครับ ตรงอลูมิเนียม นะฮะแล้วก็ใช้คลิปนะครับ ซึ่งทำให้เวลาติดแล้วเนี่ยไม่ต้องเห็นหัวน็อตเรามองดูกว้างๆนะครับ จะเห็นว่าบ้านพื้นที่มีความสวยงาม ไม่มีหัวน็อตโผล่มาทั้งสิ้นเลยนะครับและนอกจากนี้ การปูเนี่ยเราจะปูกันระยะห่างอยู่ประมาณสัก 6 มิลนะครับ ซึ่งเวลาฝนตกลงมาเนี่ยน้ำก็จะไหลลงสู่ข้างล่างนะครับ ไม่เปียกชื้นอยู่ข้างบนนะครับครับผมก็ทำให้ดูแลและทำความสะอาดได้ง่ายนะครับ เดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันต่อเลยนะครับ เชิญเลยครับ สำหรับส่วนอื่นภายในบ้านนะครับที่ใช้ WPC นะครับในการปูพื้นก็ไม่จำเป็นจะต้องเป็นปูพื้นเรียบ บ้านนี้ก็มีดีไซน์ก็คือทำเป็นที่นั่งนะครับเนี่ยฮะทำเป็นหลุมลงไปแล้วก็มีพื้นที่ WPC ข้างล่าง ตรงนี้ก็ทำเหมาะกับการนั่งคุย นั่งเล่นได้สบายๆนะครับ แล้วก็ถ้าเรามองไปนะครับในห้องนะครับ WPC เองก็จะทำหน้าที่ปูพื้นห้องในขณะเดียวกันที่บอกว่าระบายน้ำก็จะทำให้น้ำเนี่ยไม่ได้เข้าไปในห้องด้วย ในขณะที่ถ้าเกิดว่าเป็นกระเบื้องธรรมดาถ้าน้ำฝนตกเยอะ ก็อาจจะมีน้ำซึมเข้าไปในห้องได้นะครับ ซึ่งห้องก็ปูด้วยพื้นไม้ engineer นะครับ ซึ่งอาจจะทำให้ ถ้าโดนน้ำแล้วอาจจะทำให้บวมได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูดีไซน์กันของเขากัน ยอดเยี่ยมมากครับบ้านหลังนี้ นี่ครับ อันนี้ก็เขาจะปูในระดับเดียวกัน แล้วพอถึงเวลาถ้ามีฝนตกมาน้ำก็จะไหลลงไปข้างล่างทันทีนะครับ ไม่ได้นองแล้วก็ไหลเข้าไปในห้อง นะครับ ซึ่งก็ทำให้พื้นไม้เนี่ยปลอดภัย ไม้ตัวนี้ก็เป็นไม้เอนจิเนียร์นะครับครับผม แล้วก็นอกจากนี้นะครับ เราก็มีทำเรื่องบันได บันไดอันนี้เป็นบันไดเหล็กก็จริง แต่ว่าก็สำหรับมีราวไม้ซึ่งทำเป็น built-in นะครับ ซึ่งถ้าสนใจในการทำราว built-in อย่างนี้ก็สามารถติดต่อที่ Muku ได้นะครับ สำหรับท่านไหนนะครับที่ต้องการจะแต่งบ้านนะครับ เราก็จะสามารถนำนะครับไม่ว่าเป็นพื้น WPC หรือว่าจะเป็นพื้น Engineer นะครับ ถ้าท่านสนใจสามารถติดต่อที่เบอร์นี้ได้นะครับ ผม Anan Muku นะครับ วันนี้ขอตัวไปก่อนครับ บ๊ายบายครับ